โชคดีครับ1 2 3
เรียบร้อยเขาข้อ ยืดเยอะยืดเยอะ
นะครับออกดินไปครับลำตัวครับจังหวะแรกครับ
ลากเลย เบียดแล้ว
โจแล้วครับเอาจังหวะนี้ครับ
จังหวะนี้เบาดิ
ซัดซากออกไปครับ พอเบาได้เยอะแต่มันต่ำ
ครับไปแล้วแต่โอ้เบาต่ำว่ะคันเบาสูงกว่านี้ก็สิผ่านนี่แหละ เบาครับ เบาเบา เบาดีอ่ะ
ครับ
10 วิผ่านไป10 วิผ่านไป
โอ้ ต่ำแท้
เบาต่ำเยอะ แต่เบาดีเบาดี ตัดตากสีน้ำตาลงมา
ไปหูมันเบียดบ่นะ
เบาต้องย่ำขึ้น40 วิพ่อวันละ120
ไม่ไหวครับ
ไม่ไหวครับ ปั๊บโอ้
บ่เจ็บมาเบิ่งบ่ได้กระโดดดงอยู่70 วินาที
ครับคุณต่อครับในรายการครับ สายเออครับพร้อมครับ1 2 3ไปสวัสดีครับ ครับไปละ
ตาเกาอีกแล้ว
ลำตัวสุดๆครับ
ตามมันตกหมองเก้านี่แหละ
ตกก็ไกลครับบางใกล้ๆ
หลังคาเธอคอกแค่นี้ละ เออเบาดีอยู่เลย เบาไม่รู้ นี่เบาบังไป ติดต้มดีเหรอวะ เบาดีที่ไหนจะเบาต่ำ เออราคาเดี๋ยวเลย
ครับ เสียศักดิ์ เสียศักดิ์จัดให้ครับไปในรายการ1 2 3โชคดีครับ
จันอีกแล้วสักเอ้ย
ไปเสด็จเสด็จขึ้นกันละ
เขาคักเว้ยอ่ะ เขาลากไม่เกี่ยว สเต็ปเก้าอ่ะชูต่อ แต่บางนี่สูงกว่าวะ
ชุดนี้ไปไม่ได้
เออนอนแล้วขาข้าควรแล้ว เฮ้ยเบาสูงอยู่บางนี่
เบาดีเลยแล้วครับสองเตียวแปดครับ
เบาเบาเบา ผมว่าปัดไหนวะ
อืด55 วินาที คนมักมันครับพร้อมแล้วครับ โชคดีครับ1 2 3ปล่อยครับ อ้าว จะดึกจะเดือไปครับบางนี้ครับ มวน
ไปจานเหยียบไป
ครับ
เหยียบไปครับเหยียบไป
บ่เผาครับบ่มีการเผาใหม่เด้อ เผาหน่อยนะครับนี่ครับหัวจ้วงหัวจ้วงลงมานี่เสียบแผลลงมานี่ครับนี่ มันบ่มีการเผาใหม่อย่างนี้ครับเป็นไปซื่อๆ ขาวๆก้อนขาวๆล้วนๆนะครับ นี่ใกล้ๆเฮานี่ครับแห้งขึ้นไปบ่สูงครับนี่สลาหัวลงมานี่ครับ ทั้งเสียบทั้งจ้วงละเอา นี่ละตกไปเฮาครับแห้งบาวเด้อตกบ่ไกลครับบางนี่ นี่ มันบ่มีการไม้นายเตรียมจะเก็บไม้ นี่ใกล้ๆเฮานี่
นี่ เห็นบ่ เนี่ยจะตกที่เขานี่แหละเนี่ยบ่ฮอด75 ดอก
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้ว นี่เด้ปลาลอกสามนี่เด้
82วินาที
สุดหัวบ่เสกเลย
หรอเอาไหมครับ
หัวบอกคือ
บางที่สองครับ
หัวอัดหัวเดียวกันเลยอ่ะ
โชคดีครับอาณาจักรวัสดุ3 2 1ไป ไปตั้งสั้นแล้วครับ
ไปได้
แต่กลับไปได้อยู่
ไปมา เบรกวะน่ะ
ออกจากนักแกงออกจวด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 เลย
ของสั่นปะ เขาวะเขียนรู้บ่
บอหลุดครับมันเป็นบังไฟยักเจ็บครับบางอีเต้ต้อจาก
เฮ้ยจวดกันด้วย
อ้าวออกไปครับผมแนะนำมันเด้อ
แม่งไฟแดงครึ่งเลยวะ
ครับ พี่แนะนำพี่ครับแนะนำตัวขักขากบ้างมันพี่ ตัดซากออกไปครับแต่พอมีความเงาได้อยู่ดูกันที่ระดับครับ 130
เบรกแล้ว เบรกแล้วเบรกแล้ว พอบ่เนี่ยสูงอยู่สูงอยู่ เดี๋ยวนะทำภาษีกับไทยมึงไหน
ใช่แต่
เร็วว่ะ
เขาในบ้านก็คือเก้าดอลลาร์บางไฟครับ
หวยคดตัวหลังค่าใดวะเนี่ย103 103คุยกันยากอยู่ราคานี่ หนึ่ง
ยึด
1 นาที 46มองเยอะบักซักเลยวะ
122 วินาทีครับ
1 นาที
ครับบางที่สองครับของอาณาจักรขาววัสดุราคา125ค่ะอาทิตย์นี้ครับบอกครับจะครัวรางวัลที่1 2 3ครับ บุตรใจเองครับตอนนี้เองกันน้ำอยู่
ติ่งหนึ่งดิ
หนึ่งครับ
ติงนิ่งกับบังไฟ
อาทิตย์นี้มาดีครับบางที่เอกครับ
ติ่งหนึ่งติ่งสองติ่งสาม
อาทิตย์หน้าบ่หูครับอาทิตย์ปีคือได้หูคือเก่าเพิ่นจุดจักเตีย
อ้าวพร้อม
ขอครับสวัสดีครับ1 2 3ไป
เอาละ
ถูกติดกันแล้วครับบังนี้ครับ
เอาครับ
เฮ้ยเต็มขาเมียง
เอาไหล
ย่อยวะ
ไปออกบอลถูกทิศถูกทางให้กันแล้วครับบอย้อนขึ้นมานะครับบังนี้ออกไปไกล
ไฟใหม่ไฟใหม่
ไปหลายละ
เบรกได้ก็ลอยกลัวพุ่นละ ว่าจะเบรกได้แค่นั้นละ
เบรกแล้วเบรกแล้ว เบรกแล้ว
โคกหลัวเด้อ
เพียงแต่นอกกรรมการ
ท่าใดท่าใด เห็นอยู่นี่อยู่เนี่ยเห็นอยู่แล้ว เพราะถีบไฟมันเบรกแล้วมันเบาแล้ว
ครับแล้วเอาก้อนนี้แจ้งให้อยู่ ติดอยู่เดี๋ยว หายครับ จัดหายคืนรางวัลเอ้ยคืนอึง รางวัลก็เพิ่งจะได้เก้าแหละ
ดูที่สามดีกว่า
พร้อมครับผมอาณาจักรวัสดุบางที่3ครับ
บังสุดท้ายในรายการ
สถานการณ์ครับของอาทิตย์นี้ครับผมอ้าวโชคดีโชคหมายครับ3 2 1ไปครับ
แค่ว่า
ไปดีเลยครับนี่ครับ
รถตะเมียงด้วยวะ
ของแท้บ่
เก็บไปนิดครับ
ของแท้บ่เบิ่งเอาไปเนี่ย ไฟแก่เขาอ่ะ
ไฟลุกแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ไฟลุกอีกว่ะ
ลุกแล้ว
ไฟดีว่ะ
ตัดซากอีกครับเสียครับเป็นลักษณะเก่าครับตัดซากออกมาอย่าไปนั้นน้ำมันดื้อ
แดงเลย ดับแล้ว
นี่ครับเสียบลงมาขึ้นไปแล้วครับตัดซากออกไปแล้ว
สูงอยู่
อยู่ในควันอยู่ในควันอยู่
อยู่ข้างกลุ่มควันแล้วครับ แล้วครับแล้วเช็คก่อนนะครับว่ามันจะขาดจับคอบ่ครับเดี๋ยวเบิ่งกันลงมาใกล้ๆเดี๋ยวเช็คให้ครับ
สูงอยู่สูงอยู่
ครับผมเบิ่งก่อนเด้อมันจะขาดมันมีอย่างติดมาบ่ นี่ครับ
โคตรดี12 ฝั่ง
ตั้งตรงก็ยังไปทางบ้านเขาอยู่เลยวะ ตั้งตรงยังไปทางนี้อยู่เลยเห็นป่ะ
สูงอยู่
สูงดิ
ดูนะครับแล้วเช็คกันก็มาตามอีก
180บรรลุจากบ้านเนี่ยซัก
ติดอยู่บ่กูต่อติดอยู่บ่
เดี๋ยวครับมันเป็นตัดซาก
ติดตาโอเคมันก็ยังดินได้อยู่
นี่ได้
ยังไง120 100อะไรก็ขาดไปแล้วเนี่ย80แล้วเนี่ย บอกไฟทั้งฟ้าคุณอ่ะ คุณ
60คูณ380
บ่ติดหยังเสียบ่ติดหยังเลย มันตัดซากบ่เหลือหยังเลยบ่ได้ตัดซากดอกมันขาดจำคอเลย
เผาเผา
มาเปิดไฟฟังเหมือนมันกระเพราเลย
ขาดจำคอเลยล่ะ
เบาอยู่ไหมบ่
มันก็เบาแล้วมันเหลือแต่หาง
เออ ดีตัวหางเงานี่เสียบ
บ่มันตัดมันขาดหางขาด
ไฟมันแห้ง
หางขาดออก
มันตัดหัวออกหัวมันใหญ่
นี่ใกล้ๆ หางขาดออกแต่เบิ่งก็ดำๆก็ดำๆนี่ยังไปไฟไหม้นี่บ่สูงนี่ไปนี่คือนี่
ก็ไหน
มันขาด ขาดจำคอเลยแหละ แต่ว่า
ลงมาแล้ว
นี่ไงก้อนขาวๆนี่
เวลาเดี๋ยวพันเลยนะ เวทได้
นั่นละเขานี่เขาสุดท้ายนี่
103
มันขาดใช่ไหม นั่นละสุดท้ายวืด จุ๊บ144